แต่วันนี้กลับมาเจอข่าวร้ายนะคะพี่ๆทุกคน ตอนนี้คือที่เชียงตุงนะคะ เป็นญาติของน้องหอมคนนึงแล้วก็คือเพื่อนของน้องหอมคนนึงนะคะ ตอนนี้คือถูกเลือกการเกณฑ์ทหารไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ หลังจากที่น้องหอมเองนะคะ หายหน้าหายตาไปหลายวันเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ บอกเลยว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็นวันดีหรือเขาเรียกอะไรนะคะ เทศกาลดีๆ ก็จะมีทั้งงานบวช งานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่เยอะแยะเลยนะคะ น้องหอมก็มีงานเยอะนะคะ ช่วงนี้เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ๆทุกคนได้ชมกันเลยนะคะ และวันนี้นะคะน้องหอมเองก็จะมาอัปเดตเรื่องของการเกณฑ์ทหารในพม่าให้เพื่อนๆพี่ทุกคนชมกันหน่อยนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้น้องหอมกลัวมากนะคะ จากที่ล่าสุดที่น้องหอมเคยทำคลิปเรื่องนี้มานะคะ ก็ทำให้สบายใจขึ้นแล้วนะคะว่าเห็นเขาบอกกันว่าคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ หรือว่าคนที่ยังเรียนอยู่อะไรเงี้ย คือเขาจะไม่เลือกนะคะ แล้วก็จะอะไรยังไงอะ คือเขาจะไม่เลือกอะไรเงี้ย แต่วันนี้กลับมาเจอข่าวร้ายนะคะพี่ๆทุกคน น้องหอมรู้สึกว่ากลัวมากๆเลยนะคะพี่ๆทุกคน เพราะว่าตอนนี้คือที่เชียงตุงนะคะ เป็นญาติของน้องหอมคนนึงแล้วก็คือเพื่อนของน้องหอมคนนึงนะคะ ตอนนี้คือถูกเลือกการเกณฑ์ทหารไปแล้วนะคะพี่ๆทุกคน รู้สึกว่ากลัวยังไงไม่รู้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มาถึงท่าเดื่อนะคะ แต่ว่ามาถึงเชียงตุงแล้วก็คือกลัวนะคะ จากที่ก่อนหน้านั้นอ่ะคือน้องหอมคิดว่าที่เชียงตุงนะคะ จากเชียงตุงมาถึงท่าขี้เหล็กเนี่ยคือมันเราเป็นเมืองที่แบบว่าเป็นเมืองที่แบบมีชื่อเสียงด้วย แล้วก็เป็นมาทางฝั่งนี้ก็คือจะเป็นเมืองที่เศรษฐกิจนะคะ น้องหอมเลยคิดว่าอาจจะเขาการเลือกตั้งอาจจะมาไม่ถึงที่เราอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้มาถึงแล้วนะคะพี่ทุกคน เพราะว่าจากหลายช่องทางนะคะ วันก่อนเมื่อช่องของน้องหอมหนุ่มนะคะ ก็เลยบอกอยู่เหมือนกันนะคะว่าช่วงหลังๆนี้ก็คือมีแบบคนที่ไหนไม่รู้คนแปลกหน้านะคะ ก็แบบว่ามาที่บ้านด้วยมาเคาะที่บ้านยามค่ำคืนด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คือแบบยังไงแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ จากช่องของน้องแป้งเชียงตุงนะคะ น้องแป้งเชียงตุงก็บอกว่าที่เราอยู่นี่มันแบบว่าเป็นยังไงเป็นประเทศที่แบบว่าอาจจะไม่ถึงเราแหละยังไงก็คิดแบบประมาณนั้นนะคะ แต่ตอนนี้นะคะข่าวนั้นมาถึงที่เชียงตุงแล้วนะคะพี่ทุกคนก็รู้สึกกลัวนะคะ เพราะว่าจากเมื่อวันก่อนหลายวันก่อนนะคะ น้องหอมเองก็ได้ติดตามข่าวไทยใหญ่นะคะ ที่เป็นข่าวช่องของคนไตนะคะ ที่จะมีข่าวอะไรก็คือเขาจะคือคล้ายๆเหมือนเขาเป็น YouTube อย่างของน้องหอมนี่แหละนะคะ แต่ว่าเขาจะทำลงเพจ Facebook นะคะ ก็น้องหอมเองก็ได้ติดตามข่าวของพี่น้องชาวไตนะคะ ก็ได้เห็นนะคะทุกคนแล้วก็คือแบบรู้สึกแบบตื่นเต้นที่แบบว่ากลัวนะคะ คือเมื่อวันก่อนนี่เห็นที่ว่า เมืองของคนรัฐฉานนี่แหละนะคะ เมืองไตนี่แหละนะคะ ก็คือ เดี๋ยวน้องหอมจะอ่านให้ฟังนะคะ เพราะว่าน้องหอมเองก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ ที่เวียงตอนตี้นะคะ เวียงตอนตี้นี่ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงเมืองอะไรกันแน่นะคะ คือทางนู้นอ่ะเขาเริ่มจับ เริ่มไปจับใบเกณฑ์ทหารกันแล้วนะคะพี่ทุกคน และเขาก็จะบอกว่าในหนึ่งหมู่บ้านนะคะ หรือว่าหนึ่งเขตนะคะ เขาจะต้องถูกเลือกไป3คนนะคะพี่ทุกคน จะต้องถูกเลือกไป3คน แล้วก็ ผู้ชายนี่คืออายุ 28 ยันถึง 35 จะต้องไปจับใบเกณฑ์ทหารนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นที่น้องหอมเคยทำข่าวออกไปนะคะ หรือว่าเคยติดตามข่าวช่องต่างๆนานานะคะ เขาก็จะบอกกันว่า ผู้ชายผู้หญิงก็แล้วแต่นะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่อายุ 18 ปี ยันถึง 35 ใช่ไหมคะ ส่วนผู้หญิงก็คือ 18 ถึงอายุ 27 ปีนั่นเองนะคะ แต่ว่าในข่าวนี้นะคะ เขาบอกว่าผู้ชายนะคะอายุ 28 ยันถึง 35 ปีนะคะ จะต้องถูกไป จับใบที่จะต้องไปเกณฑ์ทหารอะไรอย่างนี้นะคะ ก็หนึ่งเขตนะคะ เขาจะเอา 3 คนนะคะ จะต้องถูกเลือกไป 3 คนนะคะ และทางรัฐฉานทางภาคนู้นนะคะ ก็คือจะมีน้องอยู่คนนึงนะคะ ซึ่ง มีใบเอกสารมาถึงที่บ้านนะคะ ว่าน้องจะต้องไป ยังไงไปจับใบที่จะต้องไปเกณฑ์ทหารอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าพ่อแม่ของทางฝั่งน้องนะคะ ก็ได้ออกมา ยื่นขอหรือว่าออกมาเขาเรียกประมาณแบบว่าตอบโต้หรือเปล่านะคะ คือน้องคนนั้นที่ถูกเลือกไปนะคะ น้องเขาเพิ่งอายุ 24 เองนะคะ และแถมยังเป็นนักเรียนด้วยนะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะ เห็นเขาบอกว่ามีกฎคำว่าถ้าเป็นนักเรียนนะคะ หรือว่าคนที่ มีสุขภาพไม่ดีหรือว่า จะมีลูกชายเดียวที่จะต้องดูแลคนในบ้านครอบครัวอะไรเงี้ย คือเขาจะเว้นไว้เขาจะไม่ได้เอานะคะ แต่ว่าน้องคนนึงที่ถูกเลือกอยู่ตอนนี้คือน้องเพิ่งอายุ 24 ปีเองนะคะ และแถมยังเป็นนักเรียนอยู่เข้าโรงเรียนอยู่นั่นเองนะคะ แต่ว่าใบที่มาถึงบ้านแล้วนะคะ จะต้องเข้าไปเกณฑ์ทหารนะคะ ถ้าไปเข้าในเกณฑ์ทหารหรือว่าไป ตอนที่เขาสอนหรือว่าไปเกณฑ์ทหารอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็จะคุยกับ ทางทหารที่เขา เรียกยังไง คือแบบผู้ใหญ่เขาอีกทีนึงอะไรประมาณนี้นะคะ ว่าน้องยังเป็นนักเรียนอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอายุยังไม่ถึงอะไรเงี้ย คือจะต้องไปแก้ตัวในที่ที่เขาเชิญไปหรือว่า เขาเรียกว่าพื้นที่ที่จะต้องไปเกณฑ์ทหารนะคะ เดี๋ยวต้องไปแก้ตัวตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าใบมาถึงที่บ้านแล้ว หรือว่าเราถูกเลือกแล้วเราจะต้องไปนะคะ ไม่ไปไม่ได้นั่นเองนะคะพี่ทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะหนึ่งเขตนะคะ เขาจะเลือก3คนเท่านั้นนะคะพี่ทุกคน คือจากตอนแรกก่อนหน้านั้นน่ะน้องหอมเข้าใจว่าคนที่มีครอบครัวแล้วอย่างเช่นน้องหอมกับพี่พลนะคะพี่ทุกคน เพราะว่าเรามีเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ แต่ว่าในทะเบียนบ้านที่เราอยู่นะคะ ก็ยังอยู่คนละที่อยู่นะคะ และพี่พลก็ยังเป็นลูกชายเดียวกับของพ่อกับแม่เขาอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็คือทำให้น้องหอมรู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ แต่ว่าช่วงหลังนี้คือไม่ใช่แบบนั้นนะคะพี่คน เพราะว่าคนในอายุที่เขากำหนดไว้นะคะ ว่าคนอายุเท่านี้เท่านี้จะต้องมาจับใบที่จะต้องไปเกณฑ์ทหารนะคะ ก็คือถึงแม้ว่าจะเป็นลูกชายเดียวก็ต้องไป ถ้าถูกเลือกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปแก้ตัวหรือว่าจะไปคุยกับผู้ใหญ่ที่ทางเกณฑ์ทหารจะต้องไปเกณฑ์ทหารอีกทีนึงนะคะ ว่าทางบ้าน มีภาระที่จะต้องดูแลหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ไปคุยกันอีกทีนึงอะไรเงี้ยคือตอนนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าบ้านไหนที่มีลูกชายเยอะหรือว่าอะไรไม่ใช่นะคะ คือทุกคนที่มีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัวเขาก็เลือกไปเหมือนกันนะคะ และตอนนี้นะคะสิ่งที่น้องหอมกลัวที่ก่อนหน้านั้นที่เคยคิดไว้นะคะ ว่าอย่าเจอคนในครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้นะคะญาติพี่น้องของน้องหอมที่เชียงตุงนะคะพี่ทุกคนถูกเลือกไปแล้ว1คนนะคะ เพราะว่าพี่เขาอายุน่าจะ ประมาณ 30 หรือ 30 ต้นๆนี่แหละนะคะ เพราะว่าบ้านของน้านะคะ ซึ่งเป็นลูกของน้าละกันนะคะ แต่ว่าเขามีลูกชาย 3 คนนะคะ ลูกชาย 3 คนและลูกสาว 2 คนนะคะหนึ่งในนั้นนะคะก็ถูกเลือกไปคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นลูกชายของลูกชายคนโตนะคะ และอีกอย่างหนึ่งลูกชายคนโตก็คือแต่งงานมีครอบครัวมีลูกแล้วด้วยนั่นเองนะคะพี่ทุกคนคือทำไมทำให้น้องหอมกลัวนะคะ เพราะว่าญาติที่อยู่เชียงตุงนี่แหละนะคะ เพราะว่าเขาแต่งงานมีครอบครัวแล้ว แต่เขายังถูกเลือกไปเลยนะคะ และตอนนี้ทำให้น้องหอมกลัวที่ว่าแบบกลัวพี่พลแบบจะต้องถูกเลือกไปด้วยคนนึงอะไรเงี้ยรู้สึกกลัวนะคะพี่ทุกคน แล้วก็คือที่เชียงตุงอ่ะตอนนี้ที่โดนไปก็ว่าญาติของน้องหอมคนนึงนะคะ ซึ่งเป็น ลูกคนโตของน้านะคะ มีครอบครัวแล้วถูกเลือกไปนะคะ และอีกคนนึงคือเพื่อนของน้องหอมที่โตมาด้วยกันตอนเด็กนะคะ เราเล่นด้วยกันโตมาด้วยกัน แต่เพื่อนของน้องหอมก็คือแต่งงานมีครอบครัวแล้วเหมือนกันนะคะพี่ทุกคน คือตอนนี้น้องหอมได้ยินข่าวนี้แล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่สบายใจมากๆเลยนะคะพี่ทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านั้นหรือว่าหลายวันที่ผ่านมานะคะ น้องหอมเองก็คือเคยติดตามเรื่องอื่นๆ เรื่องของการเกณฑ์ทหารนี่แหละนะคะ ก็มาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า ทางที่น้องหอมอยู่นะคะ หรือว่าภาคที่น้องหอมอยู่แล้วกันนะคะ ก็คิดว่าอาจจะไม่มาถึงง่ายๆ หรือว่าอาจจะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ คือในท่าขี้เหล็กอะอย่างที่น้องหอมเคยทำคลิปไปบางคนนี่คือเขาจะต้องจนต้องแบบว่าขายบ้านหนีไปเข้าไปอยู่เมืองไทยนะคะ คือตอนเนี้ยน้องหอมเริ่มรู้สึกได้แบบนั้นแล้วว่าเราควรที่จะต้องหนีด้วยไหมหรือว่ายังไงนะคะพี่ทุกคน แต่ว่าในข่าวนะคะ คือถึงแม้ว่าเราจะหนีไปแค่ไหนนะคะ เพราะว่าในทะเบียนบ้านของเรานะคะ ได้อยู่ในกำมือของเขาแล้ว เพราะว่าเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าในศูนย์ของการ อะไรอะคือเขาจะรู้ว่าข้อมูลบ้านนี้มีลูกกี่คนแล้วก็คือแบบมีชื่ออะไรบ้าง ถึงแม้ว่าเราจะหนีไปนะคะ ถ้าเราถูกเลือกแล้วไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะต้องกลับมา หาเขานั่นเองนะคะ หรือว่าที่เขาเลือกเราว่าจะต้องไปเกณฑ์ทหารอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าถูกเลือกแล้วนะคะ จะต้องกลับมาถ้าไม่กลับมานะคะ คือพ่อกับแม่ที่บ้านนะคะ เขาจะมาจับไปนั่นเองนะคะพี่ทุกคน อันนี้คือน้องหอมดูมาจากข่าวไตนะคะ หรือว่าข่าวของพี่น้องชาวไตนะคะ อันนี้แค่ฟังก็คือรู้สึกกลัวแล้วนะคะ แต่ว่าในตอนนี้ที่เชียงตุงนะคะ ญาติของน้องหอมถูก ยังไงอะถูกเลือกในการเกณฑ์ทหารแล้วนะคะ เพราะว่าจากเริ่มแรกๆคือจะไม่ได้ว่าเขาจะเลือกเอาว่าคือใครไม่ใช่นะคะหนึ่งเขตนะคะ เห็นเขาบอกว่าจะเอาประมาณกี่คนไม่รู้ค่ะ แล้วก็คือเราก็จะต้องไปจับใบเหมือนที่เมืองไทยอะค่ะ ก็เมืองไทยก็คือจะมีใบดำใบแดงใช่ไหมคะ แต่ว่าที่นี่เขาจะจับใบอะไรยังไงไม่รู้ แต่ว่าหนึ่งเขตเขาจะจับแค่3ใบอะไรเงี้ย สมมุติว่านะคะในถังที่เขาเตรียมมาให้สำหรับ คนที่จะต้องไปจับในถังของเขานะคะ คือจะต้องมีอยู่3คนที่จะต้องไปเกณฑ์ทหารนะคะ เขาก็จะทำไว้ปนเปียในนั้นนะคะ แล้วก็คือเรียกคนทั้งเขตนั้นนะคะ สมมุติว่าเขตที่ เชียงตุงหมู่บ้านนี้นะคะ ก็เป็นเขตนี้จะต้องมารวมตัวกัน แล้วก็จะต้องมาจับใบที่ในเขาเตรียมมานะคะ ในถังที่เขาเตรียมมาจะต้องจับมา สมมุติว่าถ้าเราจับไม่ได้เราก็ผ่านไปนะคะ ถ้าคนที่จับได้ก็จะต้องถูกเลือกที่จะต้องไปเกณฑ์ทหารต้องไปอยู่ค่ายเขาจะต้องไปเรียน หรือว่าเกณฑ์ทหารนั่นเองนะคะ แล้วก็คนที่2ถ้าคนที่3ถูกเลือกไปสมมุติว่าใบที่มีอยู่ใบที่ถูกเลือกจริงๆคือมี3ใบถ้าจับได้ทั้ง3ใบนี้ส่วนที่เหลือที่ยังไม่ได้จับก็คือถือว่ารอดไปอะไรเงี้ยมันเป็นแบบนี้นะคะพี่ทุกคนแต่ตอนนี้มาถึงเชียงตุงแล้วก็เลยทำให้น้องหอมอ่ะกลัวมากเพราะว่าพี่ชายที่เป็นหลานลูกของน้านะคะแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็คือยังถูกเลือกไปเลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งวันก่อนดูข่าวพี่น้องชาวไตนะคะก็คือ เห็นที่น้องหอมเคยทำคลิปไปว่าผู้หญิงนี่คือเขาจะยังไม่เรียกเกณฑ์ทหารเขาจะเรียกเกณฑ์ปีที่6ใช่ไหมคะแต่ที่จริงไม่ใช่เห็นเขาบอกว่าทางรัฐฉานทางภาคอื่นนะคะคือเขาจับทั้งผู้หญิงด้วยนะคะผู้หญิงก็จะต้องไปจับ จะไปเลือกใบหรือว่าที่จะต้องไปเกณฑ์ทหารด้วยเช่นกันนะคะแสดงว่าข่าวที่ก่อนหน้านั้นที่น้องหอมเคยเห็นมานะคะน่าจะเป็นข่าวปลอมนะคะที่เขาบอกว่า ปีที่6ก่อนเขาถึงจะเรียกเกณฑ์ผู้หญิงนะคะแต่ว่าไม่ใช่แล้วนะคะเพราะว่าทางนู้นเขาเกณฑ์ทั้งผู้หญิงและผู้ชายด้วยนะคะถ้าใครที่ไปจับใบในถังเขาถ้าต้องเป็นผู้ที่ถูกเลือกนะคะจะต้องไปนั่นเองนะคะจะไม่มีข้อแม้หรืออะไรทั้งสิ้นนะคะถ้าลูกของตัวเองไม่ไปนะคะเขาก็จะมาจับพ่อกับแม่ไปนั่นเองนะคะต้องไปติดคุกนั่นเองนะคะอันนี้น้องหอมก็ทราบมาจากข่าวพี่น้องชาวไตเหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้ มายังไม่ถึงท่าเดื่อแต่ก็ใจก็คือสั่นๆวิวๆอยู่เหมือนกันนะคะแต่วันนี้คือวันพรุ่งนี้นะคะน้องหอมเองก็กับพี่พลนะคะก็เตรียมที่จะไปย้ายทะเบียนบ้านนะคะเพื่อที่จะเป็นใบเดียวกันนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะเพราะว่าหลายๆคนเขาก็ไปแยกทะเบียนบ้านกันแล้วเพราะบางคนมีลูกหลายคนใช่ไหมคะก็คือถ้าแต่งงานมีครอบครัวก็คือไปแยกทะเบียนบ้านให้เป็นทะเบียนของตัวเองเป็นส่วนตัวอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้ในหมู่บ้านน้องหอมก็มีหลายคนเหมือนกันนะคะที่ไปแยกทะเบียนบ้านโดยที่ยังไม่มีบ้านนะคะแต่น้องหอมนี่คือตอนนี้มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วแต่ว่าทะเบียนบ้านยังไม่ได้แยกนะคะทะเบียนบ้านของน้องหอมและพี่พลนะคะก็ยังอยู่กับพ่อกับแม่อยู่นั่นเองนะคะก็คือตอนนี้เราอาจจะไม่ต้องเราอาจจะรอช้าไม่ได้แล้วค่ะพี่พลก็คือน้องหอมกับพี่พลนะคะวันพรุ่งนี้ตื่นมาก็เดี๋ยวจะรีบไปแยกทะเบียนบ้านเลยนะคะเพราะว่า คือ กลัวไม่รู้จะพูดยังไงนะคะเพราะว่าตอนนี้เราต้องแยกไปเป็นส่วนตัวก่อนส่วนพี่พลก็คือจะแยกมาอยู่ในน้องหอมและน้องหอมก็คือจะมาอยู่กับพี่พลให้มันเป็นทะเบียนบ้านแบบบ้านหลังหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะคือจากที่ได้ยินข่าวมาเขาบอกว่าถ้าเรามีใบทะเบียนบ้านแล้วก็มีบ้านเป็นของตัวเองนะคะคือจะไม่ถูกเลือกเพราะว่า ผู้ชายคนหนึ่งนั้นจะต้องเป็นผู้ดูแลครอบครัวนะคะหนึ่งเดียวที่จะต้องดูแลในครอบครัวนั่นเองนะคะแล้วก็อันเนี้ยมันเรื่องจริงที่ว่าน้องหอมพี่พลแล้วก็น้องพลอยหอมเราอยู่กันแค่3คนเองนะคะคือก่อนหน้านั้นอะน้องหอมกับพี่พลเราไม่ได้รีบเราไม่ได้คิดว่าที่ภาคน้องหอมอยู่อะมันอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างที่เราคิดเราก็อย่าเพิ่งไปแบบคิดอะไรมากเรื่องอะไรที่มันยังไม่เกิดนะคะแต่ตอนนี้มันมาใกล้ถึงเชียงตุงแล้วนะคะพี่พลก็เลยแบบทำให้ไม่สบายใจเลยนะคะกลัวมากอะตอนนี้คือน้องหอมเองอะเพิ่งได้ข่าววันนี้เองนะคะว่าญาติที่เชียงตุงนะคะคือลูกของน้าถูกเลือกไปแล้ว1คนนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของน้องหอมอีก1คนนะคะและอีกคนนึงคือใครไม่รู้แต่เพราะว่าเขตทางเขตที่หมู่บ้านตรงนั้นนะคะก็คือ ในหมู่บ้านเดียวอะในหมู่บ้านเดียวที่น้องหอมเคยอยู่มานะคะถูกเลือกไป2คนนะคะพี่ทุกคนตอนนี้ จากที่ไม่กลัวเริ่มกลัวมาแล้วนะคะยังไงก็ ไม่รู้จะพูดยังไงรู้สึกกลัวพูดไปก็ใจสั่นอยู่เหมือนกันนะคะพี่ทุกคนตอนนี้ไม่สบายใจมากๆนะคะก็เดี๋ยวจะติดต่อไปหาญาติที่เชียงตุงอีกทีนึงว่าเป็นยังไงอะไรยังไงหรือว่า ยังไงบ้างไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่แน่ๆที่เท่าที่รู้คือถ้าบ้านไหนที่มีลูกชายหลายคนนะคะแน่นอนว่าจะต้องถูกเลือกไป1คนอยู่แล้วนะคะแต่ว่าที่คือแบบ ลูกของน้าน้องหอมที่ถูกเลือกไปก็คือเขามีลูกชาย3คนนะคะแต่ว่าเขาอาจจะโชคร้ายนะคะที่ไปจับในถังแล้วก็คือไปเจอใบที่แบบถูกเลือกไปเกณฑ์ทหารเลยจริงๆนะคะอันนี้ถือว่าเขาโชคร้ายมากๆนะคะน้องหอมเองก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ทุกคนทางบ้านนะคะก็อวยพรให้น้องหอมกับพี่พลด้วยขอให้รอดพ้นจากตรงนี้นะคะน้องหอมเองก็ไม่อยากให้พี่พลถูกเลือกไปเช่นกันเพราะว่าตอนนี้พี่พลก็อายุเพิ่งแบบประมาณ30ต้นๆเองนะคะก็แบบ ยังมีสิทธิ์แบบ ติดในนั้นนะคะ ก็กลัวเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องหอมกับพี่พลนะคะ ก็จะไปแยกทะเบียนบ้านออกเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ขอพี่ๆทุกคนทางบ้านนะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากอวยพรให้ครอบครัวของน้องหอมด้วยนะคะ ว่าอย่าให้ถูกเลือกเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้กลัวมาก ยิ่งพูดยิ่งกลัวสั่นๆยังไงไม่รู้นะคะ ยังไงก็ฝากพี่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องหอมเองขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องหอมมีข่าวคืบหน้าอะไรยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆทุกคนทางบ้านได้ชมกันอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ